วันนี้นักตกปลาหัวรวยพามาอยู่หนองหัวลาวนะครับ หนองหัวลาว มันชื่อว่าหนองหัวลาว อืม นี่นะครับ หนองหัวลาวนะครับ เป็นไง ฟังจากชื่อ หน้ามาแล้วสิ อืม ลาว สับไม่ติด กำลังตกอยู่เลย ที่นี่ เอ่อ มีเป็นปลานิลเล็กนะครับ ส่วนปลานิลใหญ่เนี่ย เอ่อ ต้องเป็นหยอดหลุมนะครับ หยอดหลุมเอานะครับ เขาว่างั้น เราก็แค่มา test เรานิยมความการ test นะครับ testing tester อย่างนี้นะครับ เราชอบการมา test ว่าเรามีความสามารถไหมครับ สรุปแล้วไม่มีนะครับ พันนะครับ ชิบหายแล้ว ผู้พันแล้วตอนนี้ สักพักหนึ่งก็จะตัดแล้วให้เป็นผู้กองเลยนะครับ กองอ้อเนาะเลยนะครับ อยู่ข้างปอ โอ้ย อะไรกันนี่
หัวเรือครับ เดี๋ยวผมไปกดติดตามครับ
ครับ ขอบคุณครับ นักตกปลาหัวรวย วันนี้มา นี่
ไปได้เจอคนดังเว้ย
หนองหัวลาว มาดูเหยื่อนักตกปลาหัวรวยนะครับ ว่าผสมยังไงนะครับ การตกปลาในแบบฉบับของผมเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องของสัดส่วนเป็นหลักนะครับ สัดส่วนและปริมาณที่แน่นอนจะไม่มั่วเรื่องน้ำและเรื่องส่วนของเหยื่อนะครับ ผมจะมีสัดส่วนคือตวง ตวงแน่นอนนะครับ อันนี้ผมจะใส่ถ้วยหนึ่ง อันนี้จะเป็นหัวอาหาร สามสาม กับห้าหนึ่ง ผสมใส่กัน มิกซ์ใส่กัน ในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยหนึ่งแน่นะครับ อย่างนี้ แล้วคราวนี้คุณจะผสมหัวเชื้ออะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะครับ คุณซื้อหัวเชื้อมาเลย คุณอยากใส่อะไรอ่ะ แล้วแต่คุณเลย นี่อย่างผม แต่ว่าผมอาจจะเน้นเรื่องของปริมาณ สัดส่วนนะครับ ไม่ได้ปริมาณหมายถึงว่าเอาสัดส่วน สัดส่วนเป็นหลักนะครับ อย่างผมใช้อันนี้ ซึ่งใครอ่านออกก็บอกผมด้วยนะครับ ซองเจ็ดสิบบาทอันนี้ อ่า นี่ ดูใกล้ๆ เผื่อใครอ่านออก บอกผมด้วย ครับ ส่วนอันนี้เป็น เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อ เอ่อ พวกกุ้งผงอะไรนี่แหละ ผมไม่ ไม่ได้เป็นคนหวง หวงความรู้อะไรอยู่แล้วนะครับ นี่ แดงๆใครก็รู้นะครับ ว่าเป็นกุ้งผง นี่ผมก็ใส่เลยนะครับ
ใส่กี่ช้อนครับ
ในสัดส่วนของผมเนี่ย ผมจะใส่แก้วเล็กเนี่ย แล้วก็ต่อช้อนเล็กๆอันเนี้ย ผมไม่รู้ เออ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ หนึ่งส่วนสี่ มิลลิลิตรนะครับ เออ ไม่ใช่ หนึ่ง หนึ่งมิลลิลิตรนะครับ อันนี้ หนึ่งมิลลิลิตร เนี่ย มันเขียนบอกอยู่ว่า หนึ่งมิลลิลิตร เห็นไหม หนึ่งมิลลิลิตร ไม่ อ่า ใส่ อันนี้ผมเขาเรียกว่าฟิโลโมนผงนะครับ ใส่ไป
ใส่กี่ช้อนครับผม
อันนี้ช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่อะไรอีกอะ คุณจะใส่อะไรก็ได้ให้ ให้มันแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ เอ่อ อันนี้ใส่ อันนี้ใส่ไหม ไม่ใส่ ผมก็ mix mix ใส่อย่างเงี้ย มั่วตัวถั่วเขียวไปอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็กินนะปลา แปลกอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าผสมแบบว่า เอ่อ ไหนอะ หัวเชื้อไปไหนหมด นะ ตัดต่อ อ่า นี่ อันนี้ไผ่เขียวนะครับ สีเขียว เขียวปื๋อเลยนะครับ นี่ไง จึ๊บ คุณซื้อครั้งหนึ่งอะนะ คุณตกได้ประมาณสามเดือนนะครับ เพราะว่าคุณใช้ช้อนเล็กๆอันเนี้ยตักตวงเอานะครับ คุณตกได้เป็นสามเดือนนะครับ ซื้อครั้งหนึ่งนะครับ คุณไม่ต้องไปเทเป็นกระบะแล้วคุณตกไม่หมดแล้วคุณก็เททิ้งนะครับ มันเป็นความเชื่อผิดๆนะครับ
อืมคืออะไรครับ
อันนี้มันเป็นเหยื่อจีนนี่แหละครับ ผมก็ใส่ไปผมอ่านไม่ออกนะครับ ซึ่งถ้าใครอ่านออกก็บอกด้วยนะ อ่า คราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ อันนี้ เอ่อ คนเหยื่อให้เข้ากัน ใครๆก็รู้ครับนะครับ ใครๆก็รู้ เมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า เอ่อ หัวเชื้อมิกเนี่ยที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยคือถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวอาหารอีกถ้วยหนึ่ง ฉะนั้นมันจะรวมกันเป็นสองถ้วยใช่ไหมครับ พอสองถ้วยปุ๊บ ผมก็จะเอาน้ำหนึ่งถ้วยนะครับ เนี่ยหนึ่งถ้วยเห็นเห็นเลยนะครับ ใส่ลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วผมจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง นี่การมีถ้วยตวงมันจะดีอย่างนี้ คือเราต้องการใส่อีก เอ่อ นี่ เอ่อ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ สิบมิลลิลิตร เนี่ยนะครับ สิบมิลลิลิตร เนี่ย มันก็จะกะได้เห็นไหมครับ ใส่ สิบ สิบมิลลิลิตร ปุ๊บ เราทิ้งไว้ให้นิดนึง ให้น้ำมันซึมเข้าเหยื่อนิดนึงนะครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ นะครับ เนี่ยพอมันพอน้ำเนี่ยมันซึมเข้าตัวเหยื่อปุ๊บ ให้เราคนเร็วๆนะครับ คนเร็วๆ อย่าขยี้นะครับ ให้คนคนเหมือนเครื่องปั่นอ่ะ มันจะปั่น อย่างเงี้ย อืม อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องสำหรับการผสมเหยื่อแบบญี่ปุ่นเขานะครับ แบบนี้ เขาจะคนอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องปั่นเลยเขาจะทำเหมือนเครื่องปั่นเลย นะครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอมันพอมันเข้ากันปุ๊บเนี่ยเขาจะโกยมาไว้อย่างนี้ โกยเบาๆนะครับ อย่าไปโกยกดแรง แล้วก็ค่อยๆทุบๆๆๆเพื่อไม่ให้ เอ่อลมเนี่ยมันมันผ่านเข้าไป แล้วมันจะเก็บความชุ่มชื้นไว้ข้างในนี้ เวลาเราปั้นเหยื่อมันก็จะไม่เหนียว มันก็จะนุ่มอย่างนี้ตลอด เวลาเราจะเอามาใช้เราก็ค่อยๆเอาออกมาใช้อย่างนี้เอ่อปั้นเม็ดนึงอย่างเงี้ยค่อยใช้ อันนี้คือการผสมเหยื่อแบบ สไตล์ Japanese style นะครับ ในรูปแบบของเอ่อปอน นักตกปลาหัวรวยนะครับ อ่าวันนี้เรามาตกปลาน้อยกันนะครับ ปลาน้อยไอ้ ไอ้โดน ไปเม็ดต่อไป เห็นไหม อ้าว
เอา
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะครับขอขอขอดูกระชังหน่อยครับผม
ดูกระชังใหม่ อันนี้ฝีมือการตกหนึ่งชั่วโมง
โอ้โห
หนึ่ง อันนี้หนึ่งชั่วโมง
แม่เขาเรียกอย่างเด็ดนะเนาะ
หนึ่งชั่วโมง โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาละ นี่นะครับ ก็ไซส์ประมาณสามนิ้วนะครับ ไซส์สามนิ้วนี่ก็ถือว่า เอ่อ พอได้นะครับ ปกติจะเป็นไซส์แบบ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโปรตีนนิดนึงนะครับ
วันนี้โป้เท้า
อ่า โอเค เปลี่ยน อือ ติดอะไร เบ็ดไม่มีเงี้ยงติดได้ไง เออ นี่นะครับ ครับ เรามีเครื่องมือในการปลด พันธนาการ
มา ไปแล้วอีกหนึ่งตัว บอกเลยครับวันนี้ กระชังแตก
มือใหม่ครับ มือใหม่ หัดตกครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ ประโยคนี้พูดมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับ มือใหม่
ทุกวันนี้นะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมือใหม่อยู่ครับ
<laughs>
เพราะว่าเลิกตกปุ๊บก็จะล้างมือ แล้วก็จะเป็นมือใหม่ทันทีนะครับ ล้างมือเลย
อืม
มือใหม่ มือใหม่นะครับ แต่ตอนนี้มือเก่าแล้ว เพราะเปื้อนเหยื่อ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับผม
พรุ่งนี้เหรอครับ พรุ่งนี้เราจะยังไม่รู้ ต้องดูก่อน แต่ใจจริงอยากไปตกปลาสลิด มันท้าทายความสามารถเราดี
สลิดอีกแล้ว เขาสั่งอ่ะเขาสั่งอ่ะ
เอ่อ ที่เขาสั่งนี่ เอ่อ
<laughs>
รู้สึก รู้สึกผิดอย่างมหันต์นะครับ ที่ไม่รู้จะหาปลาที่ไหนให้ทันนะครับ อาจจะต้องตกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็สะสมไว้ให้อย่างเงี้ย
ไปแล้วครับ
เป็นไงครับไซส์นี้ สองตัวเลยครับ
โอ้โหมาเป็น ปลาทูเลยครับผม โอ้โหนี่ครับปลาทูครับ วันนี้ใช้ขอเบอร์ไหนครับผม
ใช้ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ เออ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง ครับ ใช้ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดสอง ในการตก เราต้อง ดูด้วยว่าปลาไซส์ไหนนะครับ เราก็เลือกใช้เบ็ดให้ถูกต้อง ครับ ปกติที่ใครมาตกแล้วส่วนใหญ่ เอ่อ มีอาการแล้ววัดไม่โดนวัดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้จำ เอ่อ เทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ก็คือให้พยายามเปลี่ยนตะขอเบ็ด เรื่อยๆ จนกว่าจะติดตัวปลานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ลองนำไปใช้นะครับ
กระชังแตก <laughs> ณ ขณะนี้ห้าโมงครึ่ง
เหมือน
ดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้ว
ไปดูปลาดีกว่า
เราก็จะมาดูปลากันวันนี้
มองเห็นปลาไหม กดลง
เนี่ยครับ ปลาวันนี้นะ มา
ไปยกไปยกให้ดู
ยังหลายนะครับผม ปลาวันนี้ นี่คือธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ <laughs> ยอด very good ปลานิลล้วนๆ